พี่เปิ้ลเอง
การฟื้นฟูก็น่าสงสารนะเพราะว่าไอ้คนที่มีเงินเขาก็ฟื้นฟูเร็วนะ
ครับ
กลับมาทำมาหากินได้เร็ว แต่ไอ้คนที่ไม่มีเงินเนี่ยซ่อมบ้านน่ะแค่ สองพัน จะเอาเงินจากไหนมาซ่อม สามพัน จะเอาเงินจากไหนมาซ่อม บางบ้านเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนอยู่แล้วอ่ะที่ในการซ่อมเขาจะเอาเงินมาจากไหน ตรงเนี้ยที่ที่เป็นห่วงมากนะ แล้วก็สงสารนะ เพราะฉะนั้นมันคงใช้เวลาอีกประมาณ
ปี
หกเดือนหรือ
เป็นปี
เป็นปีอ่ะพอซ่อมเสร็จแล้วน้ำมันมาอีกหรือเปล่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นห่วงมากฮะ
ครับแล้วตัวพี่เปิ้ลเองไปช่วยอะไรยังไงบ้างครับหรือว่าแบบได้มีการไปลงพื้นที่หลังจากที่มันน้ำลดลงหรือแบบไปดูประชาชนอะไรบ้างไหมพี่
ตอนตอน ตอนนี้ก็ลงไป ช่วยเขาฟื้นฟูเท่าที่เรากำลังเราพอจะทำได้นะ เอาที่นอนหมอนมุ้ง เอาเอ่อสิ่งจำเป็นนะเอาไปให้กับชาวบ้านเขา
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์มาก แต่เราก็เราช่วยได้แค่หลักร้อยหลักพันน่ะแต่คนเดือดร้อนเป็นหลักหมื่นเงี้ยฮะ
อา อืม ครับ
เราช่วยไม่ไหวจริงๆ ก็ ถ้าเกิดใครช่วยได้นะ อยากจะป่าวประกาศนะฮะ พวกเขายังลำบากอยู่นะ น้ำลดรันทดกว่าน้ำท่วม เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสทำได้ไปช่วยกันต่อฮะ
ครับพอน้ำลงน้ำลดก็เกิดสถานการณ์ความแบบไม่สงบ ในชายแดนพี่เปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างพี่
โอ้ โอ้โห มัน หนักมาก คือประเทศเรามาเจออะไรหนักๆพร้อมๆกัน
เออ
อย่างตอนน้ำท่วมที่พี่เปิ้ลไปอยู่ปกติเนี่ย เราจะต้องเจอทหาร
ครับ
เต็มไปหมดช่วยน้ำท่วม
อืม
แต่นี่กลายเป็นเหลือเราอยู่คนเดียว
เออ
เหลือเราพวกอาสาอยู่เท่านั้น ทหารเหลือน้อยมาก เพราะทหารก็ต้องแบ่งกำลังไป
เออ
ดูแลชายแดนอะไรเงี้ย อันนี้เราเข้าใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่างคนเห็นแล้วมันก็ ก็น่าชื่นใจนะเพราะว่าเฮ้ยคนไทยเราช่วยกันเยอะจริงๆนะจริงๆ
ครับ
ไม่มีใครทิ้งกันจริงๆเลยอืม
ครับวันนี้ยังไม่หยุดยิงอยู่ดีก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วทั้งที่ไปเจรจาแล้วเขาก็เป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนครับพี่เปิ้ลได้ตามข่าว
ใช่ก็ก็ล่าสุดก็ที่ที่บอกนะฮะว่าเขา เขาน้องเขาทำปืนลั่นไม่มีอะไรหรอกน้องเขาเมาอะไรเงี้ย
อืม เออ
เราก็ยังน้องเมาอ่ะเมาในชุดทหาร
อืม
แล้วทหารกินเหล้าได้เหรอ
อืม
ขนาดทหารเรา กินหมูกระทะเตะตะกร้อรอนะเว้ย
เออ
<laughs> แต่ไอ้นั่นให้กินเหล้ารอเลยเหรอมันใช่หรือเปล่าแล้วทำปืนลั่นแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวกินกันทั้งกองทัพหรือเปล่าปืนลั่นกันมาบ่อยๆอย่างนี้ก็ถ้านอกเกมอย่างนี้มันก็ ทหารเราก็พร้อมจะ
พร้อมพร้อม
พร้อมจะวางตะเกียบหมูกระทะนะฮะ
เออแล้วก็พร้อมชนเลยใช่ไหมครับ
<laughs> พร้อมคือพี่เปิ้ลว่าของเราไม่ธรรมดาฮะ
ครับ
มันก็เหมือนมันเหมือนวอลเลย์บอลเห็นไหมเวลาแข่งกันน่ะมันจะมีพอทีมหนึ่งกำลังจะแพ้เนี่ยเขาจะขอคือขอพักเวลา
ครับ อา
แล้วกลับมาวางแผนใหม่ มันเหมือนกันไหม เวลาตอนเนี้ยเกมยังไม่จบนะแต่ขอพักอ่ะ
เออ
เพื่ออะไร เพื่ออะไร ฝ่ายคุณไปกินเหล้า ฝ่ายผมเตะตะกร้อรอเว้ย
เออ
เออ
แต่พอมันเกิดสถานการณ์อะไรเงี้ยมันก็มีมิจฉาชีพเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยพี่เปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างแล้วขนาดเรายังโดนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออพอเกิดสถานการณ์อย่างนี้มันคือความเลวร้ายมัน มันหนีไม่พ้นนะทั้งธรรมชาติทั้งคนมนุษย์นะเนาะก็
อืม
แย่งอำนาจกันไอ้พวก ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่รู้จักทำมาหากินก็โกงกินกันสแกมเมอร์เอ่อทั้งเว็บพนันทั้งอะไรทั้งหลายแหล่หากินกันง่ายพวกนี้มันก็
เออ
มันก็ เขาเกิดมาเขาเป็นแบบนั้นนะเหมือนใน บ่อน้ำบ่อหนึ่งอะ บ่อหนึ่งมันก็จะมีทั้งพญาหงส์มีทั้งเอ่อผีเสื้อที่สวยงามมีทั้ง เอ่อปิงหนอนตัวเหี้ยตะกรวดที่อยู่ร่วมใช้ชีวิตอยู่ในตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่เรามองไปข้างบนก็เจอผีเสื้อที่สวยงามมองไปตรงผืนน้ำก็เจอห่านหงส์ที่สวยงามมองไปข้างใต้ก็จะเจอตัวเหี้ยตัวปิงตัวตัวตัวกิ้งกือตะขาบ มันหลีกเลี่ยงที่จะเจอพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำยังไงที่เราจะเลือกอยู่ตรงไหนมากกว่าอืมอืม
จัดการ ก็คือจัดการเลือกอยู่ให้มันเป็นที่เนาะ
เลือกอยู่ให้เป็นที่แล้วถ้าฆ่ามันได้ก็เหยียบมัน
เออ
อืม